สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็จะพามาชม น้ำหมัก หรือยาดองที่เราทำจากผลสมอ เพราะว่าที่นี่ผลสมอหล่นเยอะ เราก็เลยเก็บมาดอง ดองด้วยน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเทใส่จนท่วมสมอ อันนี้ดองได้ประมาณ 2 เดือนนะครับ 2 เดือนแล้ว เราก็จะมากรองเอาเฉพาะน้ำนะครับ เพราะว่ายาในผลสมอเนี่ยมันมาอยู่ในน้ำผึ้งหมดแล้วนะครับ ก็จะกรองเอาเฉพาะน้ำนะครับ ด้วยตัวกรองของเราก็คือตัวเนี้ยนะครับ เอาง่ายๆเลยในชานะครับ ตะแกรงของชานะครับ เราก็จะเทกรองก่อนนะครับ กรองแล้วเพื่อจะเก็บใส่ขวดนะครับ เทลงไปเลยครับ เทลงไปจนหมดเลยครับ โอ้ นะครับ หมดนะครับ ครับ พอหมดอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะเอาไปเทใส่ขวด จะไปผสมกับน้ำนะครับ กินเพียวๆก็มันจะหวาน หวานมากแล้วก็บาดคอ งั้นก็เราไปผสมโซดาหรือน้ำเปล่าก็ได้นะครับ กินก่อนนอนทุกวันนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะครับ ตอนเช้าระบบขับถ่ายก็จะทำงานปกตินะครับ ลองไปทำดูนะครับ อันนี้ก็คือผลสมอมันหล่นเยอะ เราก็เลยลองมาทำดูนะครับ ก็ประจวบกับน้ำผึ้งเรามีด้วยนะครับ ดองสักเดือนหนึ่งก็ได้นะครับ นี่เราดองนานมากแล้ว 2 เดือนนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ